อากาศเย็นดีพี่แนน
ชาบูกำลังจะมุดแล้วค่ะ
เออ เออไหนภู
บรรยากาศ หนูยิ้ม
ภูไหนเนี่ย
นี่หนึ่งนี่พี่แนน
ที่อยู่หลังไอ้ น้ำตกตาดโตนน่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกกันค่ะ
ผาหัวสิงเออมองเห็นเขาน่ะผาหัวสิงอ่ะ
อันนี้เต็นท์มีอยู่สองหลัง อยู่กะไร่รุ่งธาราแคมปิ้งค่ะ
นั่นเลย บรรยากาศดี
นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆก็
ใช่ครับผม
มัน ก็พ้นเทศกาลปีใหม่ไปแล้วเนาะ คน ก็ ไม่ได้มาพักเยอะค่ะ บรรยากาศกำลังดี วันนี้ก็อากาศ
ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรเที่ยวไม่ใช่จะไปก็ไป
หนาวเย็นนิดหน่อย
เขาค้อดีกว่า
ตรงข้างล่างก็มีเป็นน้ำตกค่ะแต่
ขึ้นไปแล้วไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรจริงๆเลย
ตอนเช้าจะถ่ายให้ดูค่ะ ค่ะ บรรยากาศ
ข้างบนมัน ไม่ก็
ค่ะ
คนชอบนะครอบครัวผมครอบครัว
นี่ค่ะ วันนี้ มีดาวเคียงเดือนค่ะ นี่ค่ะ
แล้วก็หา
ลองดูกับบ้านก็ได้ค่ะ ก็เห็นกันทุกคนค่ะ ดาวเคียงเดือน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายใน ไร่ ก็มีต้นคริสต์มาสค่ะ <laughs> ตรงนู้นก็เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็มีน้ำอุ่นด้วยค่ะ ค่าบริการอาจจะแพง นิดนึง นี่ค่ะ แต่ก็สะดวกสบายดีค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็มีชิงช้าด้วยค่ะ ตอนกลางคืนก็ตรงนี้เขาเป็นแคมปิ้งก่อกองไฟนะคะ แต่ว่า วันนี้ไม่มีคนมาก่อ เพราะไม่ค่อย มีลูกค้าค่ะวันนี้ ค่ะ จะพาไปดู ค่ะ ก็มีร่องรอยการแคมปิ้งเพราะว่าเหมือนเขาก็ จัดเฉลิมฉลองปีใหม่ด้วยนะคะ เหมือนมีเวทีมีอะไรด้วยนะคะ มีนักร้อง ตรงนั้นก็เป็นสวนเขาค่ะ สวนอะไรก็ไม่รู้ เขาปลูกผัก ในโดมนะคะ ตอนนี้มันเป็นบรรยากาศยามค่ำคืน ก็จะบรรยากาศดีหน่อย แล้วก็นะ ดาวเคียงเดือนอยู่ไหน แล้ววันนี้เป็นวันพิเศษก็มีดาวเคียงเดือน ตรงนู้นถ้าเกิดแบบลูกค้าเยอะๆเขาก็จะไปจอดรถตรงนู้นค่ะ ดาวเคียงเดือน นี่ค่ะ โอ้ โทรศัพท์ก็ซูมไม่ได้ค่อยได้เรื่องแล้วค่ะ บรรยากาศมันเต็นท์ก็อยู่ตรงนู้นค่ะ เต็นท์เรา นี่ค่ะ นอนตอนคืนไปก็ฟังเสียงน้ำตกค่ะ มีน้ำตก ตอนเช้าก็แบบเป็นพายเรือพายักนะคะ คุณกิ๊บไม่ได้พายกับเขาดอกหนาวแท้ๆ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบตัวเรา เขามี3โซนค่ะ จะมีโซน A โซน B โซน C ตรงนี้เป็นโซน A ค่ะ นี่ค่ะ หน้าห้องน้ำเป็นโซน A ตรงที่เรากางเต็นท์นี่เป็นโซน B แล้วก็มีโซน C อีกโซนหนึ่งค่ะ อยู่ฝั่งนู่นค่ะ อยู่ฝั่งข้างหลังบ้านเขาค่ะ ไม่ใช่ข้างหลังแล้วค่ะ จักก็อยู่ฝั่งไหนยังไม่ได้เดินไปดูเลย ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ใครอยากมาก็มาพักได้เลยเด้อค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ยิ่งแต่ตอนนี้คือหนาวนะคะ ก็บรรยากาศก็เลยดี เดี๋ยวขอจบคลิปรีวิวไว้เท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะมารีวิวตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นให้ดูใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ